Whenever I hear that sound.
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
อยู่กับผมทัน
และอยู่กับผมปังนะครับ
วันนี้เราจะมาสอนเรื่องตรรกศาสตร์ม.4 นะครับ โดยเราจะเริ่มจากตัวเชื่อมประพจน์นะครับ ตัวเชื่อมประพจน์จะมีทั้งหมด 5 รูปแบบ คือ 1 และมีสัญลักษณ์เป็น V กลับหัว 2 หรือมีสัญลักษณ์เป็น V 3 ถ้าแล้ว สัญลักษณ์จะเป็นลูกศรชี้ไปทางขวานะครับ 4 ก็ต่อเมื่อ สัญลักษณ์จะเป็นลูกศรชี้ไปทั้งสองด้านนะครับ 5 ไม่หรือนิเสธ สัญลักษณ์จะเป็นตัวหนอนนะครับ โดยเราจะเริ่มจากตัวเชื่อมประพจน์แรกนะครับ และ โดยจริงและจริงจะได้จริงนะครับ จริงและเท็จจะได้เท็จ เท็จและจริงจะได้เท็จ ส่วนเท็จและเท็จจะได้เท็จนะครับ โดยเราจะมีจุดสังเกตง่ายๆนะครับ ก็คือ และเนี่ยจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อเป็นจริงและจริงเท่านั้นนะครับ ส่วนที่เหลือจะเป็นเท็จนะครับ รูปแบบตัวเชื่อมประพจน์ตัวที่2หรือ จริงหรือจริงเป็นจริงนะครับ จริงหรือเท็จเป็นจริง เท็จหรือจริงเป็นจริง ส่วนเท็จหรือเท็จเป็นเท็จนะครับ รูปแบบจะคล้ายๆกับของและนะครับ แต่จะต่างกันตรงที่ว่า หรือเนี่ยเขาจะเป็นเท็จก็ต่อเมื่อเท็จหรือเท็จเท่านั้นนะครับ ส่วนที่เหลือจะเป็นจริงหมดเลยนะครับ
ต่อมานะครับในตัวเชื่อมประพจน์ตัวที่3นะครับ จะเป็นเครื่องหมายถ้าแล้วนะครับ โดยจริงแล้วจริงจะเป็นจริง จริงแล้วเท็จจะเป็นเท็จ เท็จแล้วจริงจะเป็นจริง และเท็จแล้วเท็จจะเป็นจริงนะครับ โดยเราจะมีข้อสังเกตง่ายๆนะครับ จะมีอยู่ตัวเดียวเลยนะครับ ก็คือ จริงแล้วเท็จจะเป็นเท็จนะครับ นอกนั้นทั้งหมดที่เหลือจะเป็นจริงหมดเลยนะครับ ต่อมาในตัวเชื่อมประพจน์ตัวที่4นะครับ เครื่องหมายก็ต่อเมื่อนะครับ โดย จริงก็ต่อเมื่อจริงเป็นจริง จริงก็ต่อเมื่อเท็จเป็นเท็จ เท็จก็ต่อเมื่อจริงเป็นเท็จ และเท็จก็ต่อเมื่อเท็จจะเป็นจริง โดยเราจะมีข้อสังเกตง่ายๆอีกแล้วนะครับว่า โดยที่ประพจน์ถ้าเป็นตัวซ้ำกันนะครับ อย่างเช่น จริงและจริงจะเป็นจริงครับ แล้วก็เท็จแล้วเท็จจะเป็นจริงนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ในตัวเชื่อมประพจน์ตัวที่ 5 นะครับ เป็นเครื่องหมายนิเสธครับ หรือ not หรือทุกคนจะเรียกว่าไม่ก็ได้นะครับ ข้อสังเกตง่ายๆของ ตัวนิเสธหรือว่า not นะครับ เราจะสังเกตได้ว่า Q ถ้าหากว่า Q ติดนิเสธข้างหน้านะครับ โดยที่ Q มีความหมายเป็นจริง และเราติดนิเสธให้มัน มันจะกลายเป็นเท็จนะครับ หรือถ้าให้ทุกคนจำง่ายๆนะครับ สมมุติว่าเรามีจริงอยู่ แล้วเราติดนิเสธให้มัน มันจะกลายเป็นเท็จนะครับ หรือว่าถ้าเรามีเท็จแล้วติดนิเสธให้มัน มันก็จะกลายเป็นจริงนะครับ โอเคครับ ต่อมาในแบบฝึกหัดนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดง่ายๆนะครับ ให้ทุกคนลองทำครับ โดยผมจะให้ทุกคน 30 วินาทีนะครับในการคิดครับ โอเคนะครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับ คิดกันออกหรือเปล่า สำหรับเฉลยในแบบฝึกหัดที่ 1 ครับ เรามาดูกันครับ โอเคนะครับทุกคน สังเกตได้ว่าเราจะเริ่มทำจากในวงเล็บก่อนนะครับ โดยในวงเล็บก็จะเป็น จริงและเท็จและจริงนะครับ แล้วก็จะแปลออกมานะครับ แน่นอนครับว่าเท็จและจริงก็จะเป็นเท็จ และเราก็เอามาเชื่อมกับตัวข้างนอกนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องหมายถ้าแล้ว โดยเราก็จะแยกออกมาได้ว่าเป็นเท็จ แล้วเท็จ นะครับ ซึ่งก็จะเป็นจริงครับ นี่คือเฉลยของแบบฝึกหัดข้อ 1 นะครับ ต่อมานะครับในแบบฝึกหัดข้อ 2 ครับ เราก็จะให้เวลาคุณ 30 วิเหมือนกันครับ
สำหรับเฉลยในแบบฝึกหัดที่2นะครับ โดยเราจะเริ่มทำจากในวงเล็บก่อนนะครับ ด้วยเท็จ ก็ต่อเมื่อเท็จจะเป็นจริงนะครับ โดยเราจะเอาจริงข้างนอกวงเล็บมาเชื่อมกับในวงเล็บนะครับ ก็จะได้ว่าจริงและจริงซึ่งจะมีค่าเป็นจริงนะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทเรียนในวันนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนเข้าใจกันหรือเปล่า นี่ก็จะเป็นคลิปแรกของผมและคลิปสุดท้ายนะครับสำหรับการสอนตรรกศาสตร์ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มารับชมคลิปนี้ขอบคุณครับ วันนี้ผมขอลาตัวไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ
Not alone, 'cause I think I'm falling in love. I think I'm falling.